สวัสดีครับวันนี้นะครับมาคุยกันโหนกนะครับใน อี พี ที่สามนะครับในหัวข้อเดิมก็คือล้อในตระกูลล้อ Flow Forming นะครับในล้อแท้ในแบรนด์ที่มีชื่อว่า Advanti นะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านเนี่ยมาพบกับล้อ Advanti ซึ่งเป็นล้อที่เป็นล้อ Street Use Racing Use แล้วก็เป็นล้อ Circuit Use นะครับฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าถ้าคุณรื้อซื้อล้อ Advanti เนี่ยส่วนใหญ่นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หลบเบรกเกือบทั่วประเทศไทยนะครับเพราะว่าสเปคส่วนไหนก็เป็น แปด นิ้วครึ่ง Offset สี่สิบ แปด นิ้ว Offset สามสิบห้า นะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมารู้จัก Advanti กันในวันนี้ วันนี้ผมจะยังเดี๋ยวผมมาพูดถึงตัวใหม่ในคู่หลังนะครับ แต่เอาคู่พูดแรกเลยแล้วกันวะอ่ะตัวนี้เป็น Advanti ตัวใหม่นะครับอ่ะมาลองดูสเปคกันหน่อยนะครับผม ตัวนี้ชื่อว่าตัว เอ็น เก้า เอ็น เก้า ห้า เอ็ม นะครับผม เป็นล้อตัวใหม่ล่าสุดของแบรนด์ที่มีชื่อว่า Advanti นะครับผม สเปคล้อตัวนี้ขอส่องก่อน สิบแปด กว้าง แปด อี ที สามสิบห้า นะครับ หมายความว่าตัวนี้ตัวล้อสเปคเนี่ยนะครับจะไม่กว้างไม่ยื่นไม่เยอะนะครับ ฉะนั้นหมายความว่าถ้าคนที่เป็นคนชอบล้อ Offset สามสิบห้า เนี่ยล้อ Offset สามสิบห้า ส่วนใหญ่ก็จะหลบเบรกทั่วประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ แต่แต่ละเบรกแต่ละยี่ห้อเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าแต่ละแบรนด์นะครับมันไม่เหมือนกันกะโหลกของเบรกมันใหญ่ไม่เท่ากันนะครับคราวนี้ผมขอพูดเรื่องหนึ่งก่อนเลยแล้วกันว่าตัว Advanti เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวนี้หรือตัวนี้สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนสนใจกันคือเรื่องของสีนะครับเพราะ contrast ของสีมันสำคัญ อย่างตัวนี้จะเป็นสี matte black นะครับหรือว่าสีก็คือดำด้านนะครับตัวนี้ตัวนี้เป็นสีเทานะครับหรือบางคนก็เรียกกันก็คือสี anthracite นะครับตัวนี้จะขายดีบนรถสีขาวนะครับหรือบางคนจะรู้สึกอยากให้ล้อมันใหญ่ขึ้นเนี่ยการที่ไม่ต้องเล่นล้อเป็นสีดำเนี่ยก็ตอบโจทย์แต่ถ้าสำหรับคนไหนที่ต้องการล้อที่จะคุมโทนแล้วก็ทำให้เบรกมันดูชัดเนี่ยก็อาจจะดูเป็นล้อสีดำนะครับอันนี้ก็ลองแชร์ข้อมูลกันนะครับส่วนสองตัวนี้เป็นล้อแท้เหมือนกันน้ำหนักเนี่ยต่อวงก็ประมาณสักเก้าโลกว่าๆนะครับฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นล้อ Flowform ตัวใหม่ล่าสุดของแบรนด์ Advanti นะครับมาพูดถึงตัวนี้กันนิดนึงนะครับตัวขอยืนนะตัวนี้ลองสังเกตดีๆนะครับจะลักษณะเป็นล้อก้าน Y วิ่งมาแล้วก็เป็น Y ลงมานะครับวิ่งแล้วก็เป็น Y นะครับแต่ตัวนี้เวลาใส่เข้าไปเนี่ยจะมีลักษณะล้อที่ใหญ่ขึ้นนิดนึงเหตุผลคือล้อตัวนี้มี undercut undercut เนี่ยจะอยู่ด้านนี้เห็นไหมข้างในจะเป็นแบบกึ่งด้านในไว้ข้างในด้วยฉะนั้นจะทำให้ล้อเนี่ยดูลักษณะดูใหญ่ขึ้นนะครับเวลาคุณดู Advanti เนี่ยคุณต้องดูว่าเนี่ยล้อมันจะหน้าจะเป็นดำแล้วก็มีกึ่งด้านในนะครับและหน้าจะเป็นสีดำทั้งใบนะครับอันนี้ก็จะเป็นล้อ Advanti ซึ่งลองสังเกตดีๆตัวนี้กระโหลกก็จะใหญ่แล้วก็มีที่ไว้ standby สำหรับการหลบเบรกให้คุณดูโดยเฉพาะนะครับฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ล้อ Advanti เนี่ยมันก็จะหลบเบรกได้อัตโนมัติเป็นแบบนี้ตัวนี้แปดนิ้วครึ่ง Offset สี่สิบนะครับคราวนี้ทุกตัวของตัวนี้จะเป็นแปดนิ้วครึ่ง Offset สี่สิบทั้งหมดนะครับตัวนี้จะคล้ายๆนะครับคล้ายๆแบรนด์แม่ของเขาก็คือแบรนด์ Enkei นะครับถ้าคุณลองสังเกตดีๆแบรนด์ตัวนี้ เออถ้าเป็น Enkei เนี่ยจะเป็น จี ที ซี ศูนย์หนึ่ง อาร์ อาร์ ถูกไหมครับ จี ที ซี ศูนย์หนึ่ง อาร์ อาร์ ของแบรนด์ Enkei ที่เป็นตัวพ่อของแบรนด์ตัว Advanti เนี่ยนะครับตัวตัวแบรนด์ Enkei ตัวเนี้ยไอ้ตัว Advanti ตัวเนี้ยจะราคาแค่ สองหมื่นหกพัน น้ำหนักใกล้เคียงกับลาย จี ที ซี ศูนย์หนึ่ง อาร์ อาร์ แต่ของล้อตัวเนี้ยลองสังเกตดีๆ จะมีทำ milling ลงมาที่ถ้วยนะครับเพื่อให้ล้อดูชัดขึ้น อ่าแล้วก็จะมีบริเวณกุ้นด้านนอกนะครับแล้วมีกุ้นรอบล้ออีกนิดนึงเพื่อให้ล้อจะดูใหญ่ขึ้น ฉะนั้นผมจะบอกทุกคนเลยว่าเฮ้ยการแต่งรถเนี่ยมันไม่จำเป็นนะเว้ยว่ามึงต้องมาซื้อล้อ base สีเดียวทั้งลูกนะครับเพราะว่าการที่ล้อมีกุ้นมีขอบก็ล้อให้มันมี texture มากขึ้น นะครับคราวนี้ตัวนี้เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว Advanti เหมือนกัน นะครับแต่ตัวนี้จะเป็นลาย Merce ก็คือเป็นก้าน Y แล้วก็มีก้านก้านเดี่ยวด้วย ฉะนั้นตัวนี้จะเป็นก้าน Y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  หมดเลย จะมีก้านที่เยอะกว่าตัวก่อนหน้านี้นะครับลองนับดูแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็คือ เจ็ด ก้านคู่นะครับแต่ก้านจะเป็นก้าน Merce ก็คือก้าน Y นะครับตัวนี้ก็จะเป็นล้อที่ขายดีอีกตัวหนึ่งเพราะว่า หนึ่ง จะเป็นลายดูผู้ใหญ่หน่อยนะครับแล้วก็จะมี milling ที่ขอบแล้วก็มีขอบชั้นนอกและชั้นในด้วยซ้ำนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแนวแนวคล้ายๆกับคนที่ชอบล้อแนว บี บี เอส นะครับก็จะบอกทุกคนเลยว่าจริงๆล้อ Advanti เนี่ยโหแม่งแม่งไม่ได้มีแค่นี้นะคือวันนี้เอามาให้ทุกคนดูแค่ส่วนหนึ่งคือคือกว่าที่ผมจะมาทำคลิปเนี่ยผมขายไปแล้วนะครับเพราะลูกค้าส่วนใหญ่มาที่ร้านเราก็อยากจะซื้อล้อที่มันมีคุณภาพที่ดีนะครับราคาแบบไม่ต้องสูงมากนะครับเพราะผมเคยบอกทุกคนแล้วว่าโดยเฉพาะขอบสิบแปดเนี่ยนะครับถ้าคุณมาในงบ สองหมื่นหกพัน นะครับถามว่า สองหมื่นหกพัน เนี่ยคุณเอาเงินมา สองหมื่นหกพัน มาร้านผมได้อะไรบ้างผมมีล้อ เอ็น เค ให้คุณเลือกผมมีล้อ บี บี เอส Flow Forming ให้คุณเลือกผมมีเอ่อ Enkei Tuning ให้คุณเลือกผมมี Advanti ให้คุณเลือกผมมีเอ่อ อะไรอีกวะ Auto Option ให้คุณเลือกนะครับฉะนั้นผมจะบอกเลยว่าในงบ สองหมื่นหกพัน ล้อสี่ใบเนี่ยที่ร้านเราแม่งมีแบบมหาศาลอยู่ที่ตัวคุณเองเนี่ยมาตกหลุมรักล้อลายไหนของเรามากกว่านะครับฉะนั้นผมจะบอกทุกคนว่าเฮ้ยวันนี้ เอ่อราคาล้อเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าทุกๆร้านเนี่ยใกล้เคียงกันใครที่แม่งขายล้อราคาที่เป็นล้อ four form ไม่ถึง สองหมื่นหกพัน เนี่ยระวังไม่ได้เป็น four form ที่แท้จริงนะอันนี้เตือนไว้ด้วยความหวังดีนะครับเพราะผมก็เอาตรงทุกบริษัทเนี่ยเขาก็ตั้งราคามาเป็นราคาเดียวกันคือ one price สองหมื่นหกพัน นะครับก็อยู่ที่ร้านค้าแต่ละร้านค้าจะขายมากขึ้นหรือต่ำลงนะครับแต่ผมจะเตือนให้ทุกคนเข้าใจเพราะหลายๆท่านเนี่ยไปซื้อล้อมาแล้วโดนล้อก๊อปกันเยอะนะครับก็ฝากไว้ให้คิดกันนิดหนึ่งละกันนะครับก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือจะแจ้งว่าจริงๆล้อ Advanti มันมีหลาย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 ลายหลายหลายสีนะลองไปเปิดเว็บ Advanti ดูก่อนก็ได้ว่าชอบตัวไหนก็ลองปรึกษาทีมงาน P สองพันสิบสาม ได้นะครับผมก็ขออนุญาตจบคลิปล้อ Advanti ไว้เพียงณเท่านี้นะครับผมก็ลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจล้อ Advanti ตัวไหนในอนาคตอาจจะมีการนำเข้ามาได้มากขึ้นมากกว่านี้อีกนะครับเพราะช่วงนี้อยู่ในช่วงโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับก็เลยทำให้ ล้อบางแบรนด์เนี่ยเข้าในมาในประเทศไทยไม่ได้นะครับก็ขออนุญาตฝากร้านหน่อยละกันนะครับผมร้านผมเนี่ยมีทั้งหมดสองสาขานะครับสาขาแรกคือสาขาบางใหญ่อีกสาขาหนึ่งคือสาขาติวานนท์สะดวกสาขาไหนเรียนเชิญสาขานั้นนะครับและอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องโหนกในการทำงานด้วยนะครับขอบคุณครับ